นะครับผม ไม่เคยรู้เลยนะว่าตัวเองชอบทำกับข้าว อยู่ๆก็ทำเอง ไม่เคยคิดเลยว่าจะชอบทำกับข้าวนะ แต่ก่อนก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่เคยรู้เลยนะว่าตัวเองชอบทำกับข้าว อยู่ๆก็ทำเอง ไม่เคยคิดเลยว่าจะชอบทำกับข้าวนะ แต่ก่อนก็ทำไปเรื่อยๆทำเองนะผม ใส่ ผักกาดขาวใส่ แครอทนะครับผมใส่หมูใส่วุ้นเส้น นะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก แล้วก็กินง่ายทาน ใส่วุ้นเส้น นะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก แล้วก็กินง่ายทานผม เขาจะรู้ว่าผมทำกับข้าวเวลาไหนแล้วก็ทานข้าวเวลาไหน นะครับผมอาจจะทานข้าวเท่าที่ยานเราไปทางไหน ทำเองนะผม ใส่ ผักกาดขาวใส่ แครอทนะครับผมใส่หมู
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาครับมื้อนี้ ทานข้าวกับลำสายสิ่งพาแซ่บนะครับพี่น้องกับไอ้หนุ่มชีวิตติดครัวด้วยพี่น้องด้วยนะครับเห็น ทานข้าวเที่ยงด้วยพี่น้องด้วยนี่
ทำมาแล้วก็แซ่บพี่น้องเห็นปะ สูตรลำสายซิ่งสไตล์บ้านๆ
วันนี้ก็เป็นเมนูที่แบบ อร่อยนะผมไม่ค่อยได้ทำนานแล้วนะครับผม เห็นเพื่อนก็ถามนะครับเดี๋ยวมาเล่าเรื่องชีวิตของผมนะครับผมชีวิตที่ผมทำ
เพื่อนลองสังเกตดูนะว่าลำสายซิ่งทานข้าวเมื่อไหร่ทำกับข้าวตอนไหน นะครับ เพื่อนคนไหนที่ติดตามผม เต้าหู้ไข่ไก่ น้ำใสนะพี่น้องนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากทานลองไปทำดูด้วยเพื่อนๆเลย สูตรง่ายๆแล้วแต่ใจ วันไหนที่เราไม่ได้ทำ เรารู้สึกว่าขาดอะไรไปสักอย่าง นะครับ มันชอบไปแต่ละอย่างกันไม่เหมือนกันนะพี่น้อง3 ทุ่มนะครับผม3 ทุ่มขึ้นไป แล้วก็ไปทานข้าวตอนเที่ยงคืนด้วยพี่น้อง นะครับไปทานข้าวตอนเที่ยงคืน ผมนะ ลำสายซิ่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอะไรหลายๆอย่างนะครับผม เป็นคนที่อยากลอง อยากรู้ ก่อนที่เราจะลองเราต้องมีผิดมีถูกบ้างนะพี่น้องนะครับไม่ว่าทำกับข้าวทำอะไรก็แต่ เมนูนี้แซ่บมากพี่น้องนะครับทักทายเพื่อนๆแล้วก็ไปตลาด นะครับ ไปตลาดเสร็จมาแล้วเนี่ย
ใส่ด้วยพี่น้อง นะครับทานข้าวด้วยกันเลยนะครับผมนี่ชีวิตแบบบ้านๆนะครับผม ชีวิตแบบบ้านๆของลำสายซิ่งนะพี่น้องเลยนะครับผมมาเลยทานข้าวด้วยกันกับลำสายซิ่งนะครับผม
คนละสไตล์กันนะครับผม อยู่ที่บุคคลด้วยพี่น้อง ครับ อยู่ที่บุคคลจะชอบอันไหน แล้วก็ กลับมาถึงห้อง2 ทุ่ม ขึ้นบ้านนะพี่น้อง ขึ้นไปนะผม ใส่แค่ชูรสน้ำปลาก็อร่อย นะครับผมแต่ก่อนก็ทำกับข้าวก็ไม่มีอะไรนะอยู่บ้านนอกนะครับอยู่บ้านนอกก็ ไปสวนไปนาไม่มีอะไรก็มีแค่น้ำปลากับชูรส ตอนนี้ขึ้นเสร็จ ก็พักผ่อนด้วยพี่น้องลองทำดูนะครับ ทำมาเรื่อยๆจนตัวเองติดไม่โดยที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองติดทำกับข้าว ความชอบไม่เหมือนกัน คนละสไตล์กันนะครับผม อยู่ที่บุคคลด้วยพี่น้อง ครับ อยู่ที่บุคคลจะชอบอันไหน แล้วก็ นะครับผม ไม่เคยรู้เลยนะว่าตัวเองชอบทำกับข้าว ที่อยู่ก็ทำเอง ไม่เคยคิดเลยว่าจะชอบทำกับข้าวนะผมแต่ก่อนก็ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ทำกับข้าว3 ทุ่มขึ้นไป จนไปถึง5 ทุ่มนะครับผม จนไปถึง5 ทุ่ม นะครับ ทำกับข้าว3 ทุ่มขึ้นไป จนไปถึง5 ทุ่มนะครับผม จนไปถึง5 ทุ่ม นะครับ วันไหนที่เราไม่ได้ทำ เรารู้สึกว่าขาดอะไรไปสักอย่าง นะครับ ว่าทำไปแล้วมันจะเป็นยังไง มันยากไหม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปทานข้าวตอนเที่ยงคืนนะครับผม เป็นประจำทุกวัน นะครับ
ก็ไม่เหมือนชาวบ้านเราเด้อพี่น้อง
ครัวลำสายซิ่งก็ ประมาณนี้นะครับผมนะครับเป็นคนที่ชอบทำกับข้าว นะครับตัวเองชอบใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับผมจะได้ ทานไปแล้วอร่อยตัวเองนะครับผม
เพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน
คนละสไตล์กันนะครับผม อยู่ที่บุคคลด้วยพี่น้อง ครับ อยู่ที่บุคคลจะชอบอันไหน แล้วก็ ก่อนที่เราจะลองเราต้องมีผิดมีถูกบ้างนะพี่น้องนะครับไม่ว่าทำกับข้าวทำอะไรก็แต่ คนละสไตล์กันนะครับผม อยู่ที่บุคคลด้วยพี่น้อง ครับ อยู่ที่บุคคลจะชอบอันไหน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปทานข้าวตอนเที่ยงคืนนะครับผม เป็นประจำทุกวัน นะครับ ได้พี่น้องนะครับ ใส่ไปแค่สองอย่างก็กินได้เลยนะครับ ผมก็ทำกับข้าว บางท่านก็ไม่ชอบทำกับข้าวเห็นไหมไม่เหมือนกันนะครับผม เต้าหู้เนี่ย นะครับผมถ้าเราไม่มีไข่ก็ไม่มีเต้าหู้เนี่ย เราสามารถใส่ไข่ได้เลยพี่น้องไข่ไก่ คนละสไตล์กันนะครับผม อยู่ที่บุคคลด้วยพี่น้อง นะครับ อยู่ที่บุคคลจะชอบอันไหน แล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปทานข้าวตอนเที่ยงคืนนะครับผม เป็นประจำทุกวัน นะครับ ชอบทำ ชอบอยากรู้ นะ ชอบ ใส่ไข่ไก่ก็ได้นะผมไข่ไก่ อร่อยเหมือนกัน กลับมาถึงห้อง2 ทุ่ม ขึ้นบ้านนะพี่น้อง ขึ้นไหลนะผมนะครับผม เวลาที่ผมทำกับข้าว ผมจะทำประมาณใส่วุ้นเส้น นะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก แล้วก็กินง่ายทาน มันต้องมีผิดมีถูกบ้าง ตามสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับ ไม่มี ทักทายเพื่อนๆชั่วโมงหนึ่ง หลังจากที่ขึ้นบ้านเสร็จแล้วจะไปทำกับข้าวแล้วพี่น้อง จะถึงเวลาลำสายซิ่งทำกับข้าวแล้ว ทำเองครับผม ใส่ ผักกาดขาวใส่ แครอทนะครับผมใส่หมู ว่าทำไปแล้วมันจะเป็นยังไง มันยากไหม ง่ายเลยพี่น้อง อยากเพื่อนๆอยากทำเนี่ยลองทำดูนะครับผม นะครับ ทำกับข้าว3 ทุ่มขึ้นไป จนไปถึง5 ทุ่มนะครับผม จนไปถึง5 ทุ่ม นะครับมีใครที่ทำถูกไปเสมอนะครับผม ไม่มีใครที่ทำดีได้เสมอพี่น้อง นะครับ ถ้าทำดีได้เสมอ วันไหนที่เราไม่ได้ทำ เรารู้สึกว่าขาดอะไรไปสักอย่าง นะครับ ง่ายเลยพี่น้อง อยากเพื่อนๆอยากทำเนี่ย ลองทำดูนะครับผม
นะครับผม ได้แกงนะครับผม แกงจืด ใส่หมู ใส่เต้าหู้นะครับผม ไข่ไก่ด้วยพี่น้องด้วยนะครับน้ำใส่
ทักทายเพื่อนๆชั่วโมงหนึ่ง หลังจากที่ขึ้นบ้านเสร็จแล้วจะไปทำกับข้าวแล้วพี่น้อง จะถึงเวลาลำสายซิ่งทำกับข้าวแล้ว
ทุกวันทำอะไรอะไรบ้างครับผมครับเห็นเพื่อนเขาถามมาหลายครั้งหลายท่านนะครับผม นะครับผม ได้แกงนะครับผม แกงจืด ใส่หมู ใส่เต้าหู้นะครับผม ไข่ไก่ด้วยพี่น้องด้วยนะครับน้ำใส่
เต้าหู้เนี่ย นะครับผมถ้าเราไม่มีไข่ก็ไม่มีเต้าหู้เนี่ย เราสามารถใส่ไข่ได้เลยพี่น้องไข่ไก่ผมว่า เต้าหู้ไข่ไก่ น้ำใสนะพี่น้อง เพื่อนๆคนไหนอยากทานลองไปทำดูด้วยเพื่อนๆเลย สูตรง่ายๆ